มาดูการรายงานพร้อมบทวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศ กรณีคุณแพทองธารหลุดจากเก้าอี้นายกกันค่ะ มาเริ่มกันที่ CNN นะคะ พาดหัวว่า Thailand's Prime Minister removed from office over leaked phone call scandal with Cambodian strongman นายกไทยถูกถอดออกจากตำแหน่งจากประเด็นอื้อฉาวเรื่องคลิปเสียงทางโทรศัพท์หลุดกับผู้นำเด็ดขาดของกัมพูชา ศาลไทยถอดถอนแพทองธารออกจากตำแหน่งนายก เนื่องจากผิดจริยธรรมร้ายแรงทำให้ประเทศไทยเข้าสู่วิกฤตการเมืองครั้งใหม่ แพทองธารเพิ่งก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุด และดำรงตำแหน่งได้เพียง 1 ปีเท่านั้น แล้วเขาก็วิเคราะห์ว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเป็นคลื่นอีกลูกในกระแสน้ำเชี่ยวของการเมืองไทย ซึ่งผู้ที่พยายามจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมักจะต้องเผชิญกับชนชั้นนำผู้มีอำนาจ กลุ่มเล็กๆ แต่ทรงอิทธิพล ประกอบด้วยทหาร ฝ่ายอนุรักษ์นิยม และกลุ่มนายทุน ต่อกันที่ BBC พาดหัวว่า Thai PM removed from office over leaked phone call นายกไทยพ้นตำแหน่งจากคลิปเสียงหลุด ศาลรัฐธรรมนูญสั่งถอดแพทองธารออกจากตำแหน่งจากกรณีคลิปเสียงที่สร้างความขัดแย้ง ตระกูลชินวัตรนำโดยทักษิณพ่อของแพทองธาร ถือเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลที่สุดทางการเมืองไทย เหตุการณ์นี้ถือเป็นแรงกระแทกครั้งใหญ่ต่อพวกเขา และ Reuters พาดหัวว่า Thai court sacks PM แพทองธารชินวัตร for ethics violation ศาลไทยไล่แพทองธารชินวัตรออกเพราะผิดจริยธรรม เธอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 5 ในรอบ 17 ปีที่ถูกถอดถอนโดยศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทสำคัญของศาลที่มีต่อการต่อสู้แย่งชิงอำนาจทางการเมืองที่ยืดเยื้อ